พี่น้องตาจอย ตาจอยก่ออีกแล้ว เติมต่อเติมพี่น้อง มาลงเลย สบายดีเด้อบ่สุขุสุคนสุหมองสุบอน ตะก็ตาจอยต่อเติมอันออกขาเฮือนครัวออกไปพี่น้อง เพราะว่า อัน อืมพอได้มีบอนบอนเอาลงไปนั่งเย็นอีกพี่น้องเอาเตียงมาใส่นั่งเย็น แล้วก็กันผลสาดเข้ามาตัวนี้อีก <coughs> อีหลับมันเห็นยังวะ ไปเบิ่งทางนั้นก็ด้วยพี่น้อง ต่อเติมกันทางนี้ เตรียมยกเสามือนี่ มือนี้ก็เป็นมือจบมืองามพี่น้อง ในช่วงสงกรานต์ตาจอยกา ผักแน่นะพี่น้อง ใช่ ไปไป แล้วแล้วมึง กูสภาพนี้ได้ พี่น้องไปกลับคืนมาอีกเทื่อหนึ่งสบายดีพี่น้อง สิใส่คันให้พ่อกับแม่พี่น้อง บ่อันความจริงนะให้เพิ่นไปก่อนแล้วว่าสิอันเอามาใส่คันให้เพิ่นแหละ เบิดพี่น้องไปเฮ็ดสีผิวสีผมเบิดให้เพิ่นไปเล่นบุญบานาบอผู้ละแสนแล้วอืมก็เลยว่า อันสิถามมาใส่คันให้บ่ว่าโอ้ยกะยาแหละให้ได้ได้กะยาเนาะพี่น้องก็ให้คือเก่า ใส่คันให้แสนหนึ่งบัดนี้สองคนน่ะ ให้ไปเล่นบุญปีใหม่แล้วเด้ผู้ละอันให้ไปเล่นบุญบานาบอผู้ละแสนแล้ว <coughs> เพิ่นฟังเพลงม่วนเซ้ย สภาพพี่น้องหน้าตายังบ่ได้สวยกะยาพี่น้อง บ่สำคัญเนาะสำคัญที่เฮ็ดอยู่ใจละพอ <coughs> มาเอาเกิบก่อน เอาแพ้เด้อเด้อเฮ้ยเด้อ แพ้หยังก็ได้ สิกับกับน้องหั่นแหละพี่น้องอ้ายผู้ขึ้นมาจากกรุงเทพกับเพิ่นยังบ่พร้อม เฮาก็เฮ็ดก่อนถามเพิ่นเพิ่นว่าให้เฮ็ดก่อน เพราะว่าจักหน่อยถ้าแม่สิไปส่งดองเขาเออไปส่งเคยไป ขอลูกชายเขาเจชะแดก เมื่ออัน เมื่ออัน <coughs> เมื่อมัดแขนว่านี่ก็ถ่ายคลิปยังบ่ได้แล้วยังบ่ได้จบเลย
ตัวน้องมีลาสีขาว
อีหลับได้จ้ะ
ที่ขอเอาใจล้างมนทิน ฟ้าดินสลายบ่อาจเปลี่ยนใจจากน้องอยู่พิน ถึงบุญจำเมดิน
โอ้ย
ได้เก็บ
กันหากระแตงแต่ว่านี่มันเหี่ยวเลย
ก็ยังทำได้ แม่หางลูก สุดซึ้งน้ำใจของนาง ขอปล่อยนวลน้องอ้างว้าง
แต่สลับเด้
ขอหักนาง
อีหมดมันไม่ได้ตื่นบ่
จนชั่วสิวา
สวัสดีปะลุงนะแม่ลูก
โปรดจงเห็นใจ
สวัสดีปะลุง
ตาจิตาลุมโต๊ะโต๊ะ
โอ้ย
เจ้าแล้วแก้วตา ถึงสิเป็นหางกะยาอ้ายก็
เออเออเออ
ที่มีเพียงเจ้า
แม่แม่เออ ไปไปมามา ปัจจุปัจจัยเอาถือเอาไปนี่เอาสีอันอันละกล่อง
หมดมันสด
มันต้องพุระละได้คนหนึ่ง
ช็อตคือกันอะไรเฮ้ยให้กระสอด
เสียขอเสียเวรเสียเวรเสียกรรมมันบ่มี
หมดมันสดแห้งช่วงนี้
มันมัน
ไปไปไป
มันเสียย้อนเงินนี่บ่บาปเวรนี่
ว้าย เอาเงินแล้วมาแก้ว่า
มามามา
มันจังชีวิตที่ว่างนะบ่วิตเด้อ
ไหนดิ มันบ่เว้นแล้วเบิ่งแน่นี่เบิ่งแน่นี่
อันเนี้ย ว้ายขี้หมูนะสู
โอ้ยก็ว่าชีวิต
ว่าแล้ว
ไปหาเนี่ยมาตูมก่อน
เนาะ
โต้งลงนี่แล้วนะตัว
ไปยังไง
มันก็เปื้อนเฮ้าแหละ
นั่งกระเป๋าเจ้า โอ้มันสิเปื้อนมาได้เกาะลงนี่โลดมันตั้งอีลูก
เนื้อด้วยนะ
โอ้ยบ่เชื่อถูก ไม่ได้มา
มาเรื่อยมาไว้ไว้
เออจอกกาแฟมาดิ
เอากระซ้ำหมดนะมัน
เอาซาเมื่อบู
ร้านเช้าก็ยังบ่ได้ตื่น บ่มีผู้ใดมาอันนั้นน้ำพ่อใหญ่แม่ใหญ่จักคนเลยลูกกูยังบ่ได้ตื่นนี่นะก็ได้
ลูกก็พอสิเอามา
ไอ้โมเงินมึงด่า
พี่น้อยเดียวหนึ่ง
มึงด่ากูมึงต้องสองสามแสนกู มึงจะวิทย์ แต่มึงบ่วิทย์มึงด่า มึงต้องเก่งกว่าหมู่ล้านกูด่า
มึงต้องไล่กว่าหมู่อีกวะ
มึงต้องลาย
เก่งกว่าหมู่ก็ต้องหลายกว่าหมู่
โอ้ย
มาใช้คันเอามานะแม่
กราบกราบกราบเอากราบ
ไปไหนแม่บักกันเลยค่ะ
มาเนี่ยแม่เดียวลืมแหละ
มาแม่ อันนี้ลงมาลูก
มาเนี่ยแม่จะพาทำเดียวกัน
มาสิ
มีมา
โอ้ย
เอาโก้ยชูดูเอามาดิ
โอ้ยเอ้ย
มาจับมาจับมาเด้อนี่แหละลูกเต้า
มา มานี่แหละลูกหลาน สมบัติสมมาพ่อแม่มื้อนี้ได้โอกาสปีใหม่เลยขอโหสิกรรมในพ่อในแม่นี่แล้ว
สมบัติสมมาพ่อแม่ ปีใหม่ เด้อผิดพลาดประการใดก็ดีด้วยใจก็ดีวาจาก็ด
ฝากประกันใดว่าจาก็ดี
ี
ตั้งใจก็ดีบ่ตั้งใจก็ดีเด้
มา ก็ดีเด้อ
อขอพ่อในแม่นี่แล้ว
แล้วทำไมมันจะเพียวแท้
นี่
ให้
นี่คาถานี่แล้วชมมาชมมา
ขอ มีคาถานี่สมบัติสมมาพ่อแม่
ข้าชมมาถูกไปอยากไล่มันใด
อีโมลงแต่ครึ่งหนึ่งเด้อโทษด่า
ขอสมบัติสมมาพ่อแม่นี่แล้ว
มึงด่ากูเก่งเหรอ
แห้ง
ที่หน้าที่ตากูอีก
บัดนี้บ่เฮ็ดเด้อลูกบัดนี้เด้อ
ขอหดขอสงนี่แล้วขอสมความสวย
แอ งก็เย็นแห้งไข่บ่อยมี ไอ้พญาโลภา
ไม่เลยมา
อ่าผม
เด้ อขอล้างโทษล้างกรรมนี่แล้วบ่ให้เป็นบาปเป็นกรรมเด้อปีใหม่ อยู่ดีมีแฮงเป็นโฮมโฮมใจให้ลูกให้หลานนี่แล้ว อยู่น้ำลูกน้ำหลานนี่แล้วเป็นที่พึ่งของลูกของหลานเด้อนี่แหละ
ดินสลาย
เพื่อน
แองหาเงินหาคำ มันได้มันมี
ถึงหุ่นซ้ำเม็ดดิน
แล้วให้อยู่ดีมีแห้งให้บาป
ก็ ทำได้
นี่แหละ พ่อแม่
ยัง
ใส่ให้ลูก
เก่งเงิน
สุดซึ้งน้ำใจของนาง
ชื่อหลาย แล้วจะทางอย่างนี้แล้วก็บ่ชื่อเก่งแล้วเอา
บ่ปล่อยนวลน้องอ้างว้า ที่ขอหักนางจนชั่วชีวา
ได้ถ้อยหมู่ว่า
โปรดจงเห็นใจ อ้ายหลงรักเจ้าแล้วแก้วตา
ไม่ร้อน
ถึงสิ
มามาตบมา
เป็นหางกระยา
หมูฮดนะแม่ลูกให้หมูฮดนะ
อ้ายขอสัญญา
ตึง
จ้าลูกจ้าฮด้
ที่นี เพียงเจ้า
เดี๋ยวให้หมูฮดแน่หมูฮดแน่
มันทดอยู่บ่
เอาฮดฮดฮดเอออยู่ดีมีแฮงฮดผู้เขียวเลยลูก
หลานสาว
เออเด้อ
หลานสาวคนเก่ง
แย่
มานะแม่บักอะนะ
เดียวมาแม่เดียว
มาแม่ลูกมาแม่
มาไว้มาหดไปยัง
มึงผีมึงค้ำแล้วนะมา
อ่าจังไงลูกไปเติมเลยทนะ
อีไม้ไว้
มาไว้ทำไมเติมเน็ตให้ได้เด้อ
อีมามามา
มันเป็นอย่างมา
โอ้ย
โอ้ยมึงไม่เติมเน็ตดอก
อย่างใด
จักมันแล้ว
ก็อยาก
อยากเติมเน็ต
ที่คันคาถาผมแหงลูก
อยากเติมเน็ตเลยมาฮดก่อน
มาไว้
เต้า
เดี๋ยว
พ่อน้องมีลาสีขาว
มาฮดเลยสิเติมให้
ที่ขอเอา
เฮ้ยแล้วก็อยากฮดแม่
ใจล้าง
อยากฮดอยากฮด
ฟ้าดินสลาย บ่อาจเปลี่ยนใจ
เจ้าเด้อเป็นวันเด้อ
จากน้องอยู่พิน
ไว้เด้อ เออปีใหม่เลยนะ
ถึงหุ่น ซ้ำนี้ ได้เป็นดินก็ยังทำได้
มาแล้ว
ยัง
เบิ้งไม่ชิต้มหัวบักเดียว
สุดซึ้ง
เอาเงินละบาท
น้ำใจของนาง
อ้าวโปรมแล้วป่านนี่
เอาอีละบาท
มาแบ่งกันได้ไหม
ปล่อยนวลน้อง
เอาอีละบาทเร็วๆเอาเงินกันละบ่ปรากฏ
บ่ได้ได้
ที่ขอ
เห็นยังบ้านนี้แบ่งกัน
ก็สิว่า
เมียบอกว่ากระยาจะห้อยวายว่าจะแบ่งกันนะแม่
จงเห็นใจ
ไปละสองร้อยว่านนี่นะ
อ้ายหลงรัก
ว่าหาเงิน
เจ้าแล้วแก้วตา
มีกระเป๋าเงินอีกได้
ถึง เป็นหางกะยา
ไปไปได้เงินนะเบิ้ง
เงินในใช้ไปซื้อหัวหารกับสอง
อ้ายขอสัญญา
เบิ้ง
ร้อย
ที่นี
ขอเล่นส้งกรานต์เบิ่งดูค่ะเอาไป
เพียงเจ้า
แพงนี่
เอาไปเนี่ยเป็นยังเล่นสงกรานต์น่ะ
บ่ได้บ่ได้ กูแพงกันร้อยหนึ่ง
เพจก็มีด้วยเสียงเพลงพี่น้อง ใช่ว่าติดลิขสิทธิ์ใช่ปะจัก แต่จอยเตรียมโยกเสาอันนี้พร้อมพี่น้อง มาพี่น้อง โอ้ย โอ้โหนี่เออ ตั้งกล้องใหม่ ยังยังดิ เหี่ยวเหี่ยว อ้าเหยียบแต่โป้เลยนี่ บ่สูงหมดบ่
ไม่ไหว
เหี่ยว บ่ต้องอีกตัวสูงหมด สูงหมดแล้วบ่ จะแทรกได้จ้ะ จะแทรกก็สั่งให้จ้ะ
กูเลยอ่ะ
แล้วมันกลัว ไป มาบอก
อ๋อ
มาบอกมาบอกเสียลูกออกไปโยนใส่พอลูก
อ๋อ
นี่มันก็สิบ่ยังฮัลโหล อะไร อีร้อยอย่าขึ้นเหม็นขี่โอ้ยไปไปไปฝรั่งปะ เบิ่งไม่สิปิดกล้องพักกล้องไว้ก่อน